Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับ ผมอั้นนะครับ อั้นพะเยาโปรโดรนนะครับผม วันนี้เรามาพบกับ T10 นะครับ T10 นะครับ เป็น Smart Controller แล้วนะครับผม Smart Controller นะครับ ข้างหลังก็จะมีแบตสำรองอีกหนึ่งก้อนนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะ test บินให้ดูว่าการออกพ่นน้ำยาของ T10 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับ ใส่แบตก่อนนะครับ ใส่แบตไปก่อน ครับ ใส่แบตวางตรงๆครับ แล้วก็กดครับ ให้ตัวล็อกนะครับ ล็อกดังแก๊บ นี่นะครับ กดเปิดครับหนึ่งสั้นหนึ่งยาวนะครับหนึ่งสั้นครับ ให้ไฟขึ้น ให้ไฟโชว์นะครับ แล้วก็หนึ่งยาวครับ ให้ไฟเรียง นะครับ ผมนี่คือเปิดแล้วครับ แต่พัดก็จะขยับเล็กน้อยนะครับ ผม ส่วน รีโมทก็เหมือนกันครับหนึ่งสั้น หนึ่งยาวนะครับ
It sound right, boy.
หนึ่งสั้นครับ หนึ่งยาวครับ นะครับผมนะครับ แล้วก็เสาสัญญาณครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ ของ Smart Controller ดึงขึ้นมานะครับผมดึงขึ้นนะครับ เอามือนะครับ วิธีวางนิ้วนะครับของผมนะครับ เทคนิคส่วนตัวนะครับ จะนิ้วกลางนะครับ จะอยู่ตรง C1 และ C2 นะครับผมนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้จะอยู่ตรงเอาไว้ปิดเปิดน้ำยานะครับ แล้วก็เบาและเร่งน้ำยานะครับ แล้วก็เสาเนี่ย ผมจะวาง 45 องศานะครับ ให้หันไปกับลำนะครับ ผม คราวนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ บินออกไปเลย ตอนนี้คือว่าพื้นที่ของผมจำกัดนะครับ ผมจะปิดเรดาร์ของ T10 ก่อนนะครับ ปิดเรดาร์นะครับ ปุ๊บ แล้วผมตรวจสอบ GPS จับ GPS จับเรียบร้อยนะครับ ผมสตาร์ทลำออกไปเลยนะครับ
It sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
เราก็บินเสร็จแล้วนะครับผมพ่นน้ำยาเสร็จเรียบร้อยเราจะเอาลำมาลงกันนะครับผม
It sound right, boy.
พอเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับผม น้ำยาหมดแล้วนะครับ ให้ปิดลำก่อนครับหนึ่งสั้นและหนึ่งยาวเหมือนกันนะครับหนึ่งสั้นนะครับ ให้ไฟโชว์ให้ไฟกระพริบนะครับ แล้วก็หนึ่งยาวให้แบตถอยหลังลงครับ ไฟแบตถอยหลังลง นะครับ แบตจะกระพริบนะครับ พอแบตหมดแล้วนะครับ ไม่กระพริบแล้วเราก็ดึงแบตออกเลยนะครับ เอามือสอดเข้าไปครับ กดครับ นิ้วโป้งกด แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆครับ นะครับผม แค่นี้ครับ ในการทำงานของT10นะครับผม เหมาะสำหรับ
It sound right, boy.
1 ไร่ ถึง 10 ไร่นะครับ ตัว T10 นะครับ1ไร่ถึง 10 ไร่นะครับ แต่ว่าถ้า 10 ไร่ขึ้นไปนะครับ แปลงใหญ่ ผมแนะนำเป็นตัวกลางนะครับ เป็น T20 นะครับผม นะครับผม T20 ก็จะเป็นรีโมทเดียวกัน Smart Controller นะครับ เป็นรีโมทรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรีโมทรุ่นใหม่นะครับผม แล้วก็แบตนะครับ หลาย คนสอบถามมาว่าแบตก้อนเท่าไหร่นะครับ
It sound right, boy.
ตอนนี้ผมขายอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับผม ต้องซื้อเป็นคู่นะครับผมต้องซื้อเป็นคู่นะครับ ถ้าซื้อเป็นคู่อยู่ที่ 50,000 บาทถ้วนนะครับผม สองก้อนนะครับ 50,000 บาทนะครับผม ส่วนนะครับลำนี้ราคาแบต4ก้อนนะครับ อยู่ที่ 287,000 บาทนะครับผม แบตได้แบต4ก้อนนะครับ แล้วก็ตู้ชาร์จไวนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงเล็กๆน้อยๆของที่DJI แถมมานะครับผม ซื้อกับผมสอนฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผม แล้วก็ส่งของถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับ ผมไปเองแน่นอนนะครับ ผมเจอผมแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามพะเยาโปรโดรนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ว่าผมจะไปทำอะไรต่อนะครับผมขอบคุณครับ
It sound right, boy.